สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิมาพาเบิง มีคนมาสมัครพิธีกรแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง มาลัดกันพอดี อยู่กลางทางพอดี มาลัดกันพอดี ประจวบเหมาะเจาะ ไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย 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 เห็นแต่ในอัน อีหยังก่อน เห็นแต่ในยูทูบ เห็นตั้งแต่นางแบบว่า อุ้ย หลายปีอยู่นะ
มันก็น้อยๆ ป่ะครับ
แม่นบ่ เดี๋ยวนี้ยังน้อยให้เก่าอยู่บ่
น้อยนิดเดียว
<laughs> เขาบอกยังแจ้ง เขาบอกยังแจ้ง เป็นยังไงบ้างไหนก่อน เขาให้ฟังก่อนนะ พระพี่แต่ฟ้องพี่ มันยังแจ้ง เออ เป็นยังไงบ้างไหน ขอให้ฟังแน่
ผมเห็นผู้จัดการเพิ่นโพสต์ครับ
บอก
เจ้าของก็อยู่บ้านพอดีครับ
บ่ได้ไปเดินสายเล่น
บ่ได้เดินสายครับ บ่ได้ไปเดินสายครับ ไปอยู่บ้านเลย
โพสต์เดี๋ยวไปเห็นบอก เห็นโพสต์นี่บอก
เห็น เห็นครับ แต่บ่กล้าทักไป บ่กล้าทักไปหาอ้าย
ศูนย์ด้วยเนาะ ศูนย์ด้วยเนาะ เป็นหมู่ในเฟซกันอยู่
เป็นหมู่ในเฟซครับ
ปกติแล้วก็คือ เป็นพิธีกรอยู่แล้วใช่ไหม
แม่นครับ
แล้วก็ร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหม
ร้องเพลงพร้อมครับ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะ เขาน่ะร้องแต่เพลง แต่ก่อนเขาแต่น้อยๆ นะครับ ร้องแต่เพลงครับ บัดนี้มาตั้งมาปีที่แล้วที่อยู่วงกับแม่นี่คือ เพิ่นก็เลยให้ลองจับไมค์เว้า
ไม่ แต่ว่าตอนแรกนี่ลุยบอกว่า เธอมีอันเสื้อบวาพิธีกรนะมาสมัครประมาณ 20 กว่าคนพอดี
แม่นบ่ครับ
แต่ว่าไม่ผ่านสักคน บ่ถืกใจสักคน ก็เลยว่า เออ เขาก็รอแล้วล่ะ รอไปสักก่อนว่าซั่น รอไปรอมาก็บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ อาทิตย์ พอมาอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์ บัดนี้มื้อนี้นี่ลุยบ้าน เธอฟังผู้นี้แน่ว่าซั่น พอดีวันนี้จะไปเขาทางไง บอสแพรวจะไปกรุงเทพฯ แล้ววันนี้เพราะว่าก็เลยเปิดให้ฟัง อันนางก็เลยอาจจะโหฉัน ฉันว่าโอเค ให้เพิ่นมาลองตีหลายยังว่าสิล่ะ
แต่ก็ยังบ่ฮู้
ก็ยังบ่ฮู้ว่าผู้ใดใช่ไหม ผู้ใด แต่ว่าอันนางลำเพิ่นก็ได้เด้ว่าซั่น ที่มาฟังกันน่ะ อุ้ย เสียงดีแท้นะมา ก็เลยที่ก่อน ก็เลยเปิดรอบสอง ก็บอกดีเด้อล่ะ นางก็ว่าอันสงสัยอันตอนนั้นบ่ได้เปิดเอ็มวีให้มันหยังเนี่ย ช่วงแรกที่ว่าน้องแม่นบ่ บาดที่นี่ก็เลยมาลองมือนี่ล่ะ พิธีกรมันหายากมาก เพราะว่าตอนนี้มันกลางวง มันกลางฤดูกาลแล้วเขาขึ้นวงกันหมดพี่น้อง เอ้ย นี่ล่ะ มาสอบมาถือคนนี้ล่ะ เราไปทดลองงานกัน เราเพิ่นอยู่วงเขาได้บ่ เออ ปกติคือประสบการณ์คืออยู่วงไง วงลำเรื่องต่อก่อน
อยู่วงไงครับ
คือเคยอยู่วงของคุณแม่น้องน้อยโอไลพร หรือเสียงอีสาน คนละไปพี่น้อง เคยร้องเพลงอยู่หันพร้อม
แม่นครับ
แค่ปีอยู่แค่ปี
ฮอดอยู่ตั้งแต่ฮอดอายุ ตั้งแต่ 7-8 ขวบอะครับ
ปื๊ด ตอนนี้จักปีแล้ว
ตอนนี้ 20 ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปหาในห้อง มันเสียงรถดัง ตอนนี้ 20 แล้วบ่
20 ครับ
20 ถ้วนบ่
20 ถ้วนครับ
ขับรถเอง
ใช่ครับ ขับรถเอง
ขับรถจักไม่จักมันคือจังเป็นกันโดน
ขับรถคอยตอดมา
แม่นบ่ แต่ใจสู้จริงๆนะ เพราะว่าปกติขับรถแข็งอยู่ใช่ไหม
ขับรถแข่งครับ
บ่ อ๋อ
ขับรถลำตลอด
ขับเองแม่นบ่
ครับ
โอ้ เราเป็นไดเพิ่นคือว่า นางมาเลยเดียวสั่นนางว่านางสิมาเลยเดียวสั่น
ผู้จัดการโทรมาบอกว่า พร้อมทำพร้อมทดลองงานเลยไหม ความฮอตตกลงนี่คือความหมายว่ากสินาอาทิตย์ไปเนาะว่าซั่นก็คิดว่า
สมัครมือนี่บอกแต่ทักมาถามมือนี่คือ หรือมือใด
4 ทุ่มครับ
<laughs> ทักมา
ตอนนี้เท่าไหร่
หาผู้จัดการยุ้ย4 ทุ่ม
ตอนนี้เที่ยงคืนครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืน 50
ทักตอน4 ทุ่มออกจากบ้านยังโมง
พอออกจากบ้านวัง สีเที่ยงคืนนี่ครับ อำเภอเพ็ญไหมครับ
แน่นอนมากเลยนะถือว่าแน่นอนมาก ทักกันตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับ
เที่ยงคืนออกจากบ้านจากอำเภอเพ็ญอุดรไปขอนแก่น
ครับ อำเภอเพ็ญอุดรแม่นครับ
คืออันเนี้ยสิไป ก็ไม่แพ้วมือ มือเศร้า
มื้อเช้า
คือสี่เดินทางจากขอนแก่นละไปทดลองอยู่บุญเลยอมตะนครเลยอันบอ
แม่นครับไปทดลองคุณเลยครับแม่แค่บอกว่าไปคุณเลยว่าซั่น
ได้แม่บอกว่าได้ใจกูครับว่าสั่นมาได้บ่มามันสิมาเลยว่าสั่นเอามาตีหลังนั่นไอ้แพ้วอ่ะเออกับมาฉันก็จะล่องกันดอกแต่มันไอ้แพ้วเนี่ยเราเป็นคนแบบว่าเราเป็นคนใจแบบว่าจะใจง่าย
ครับ
คือมาก็คือมาก็คือได้ใจนางมากคือแบบว่าเออนางได้พอเปิดทั้งรถกูเลยละศูนย์คุณเบิ่งในยูทูบเอ้าคำฮอตต้นนี่เคยเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แล้ว
ครับ แม่นครับแม่นครับ
อยากฟังเสียงแบบ มินิ FC บอกพิธีกรในว่าเบาๆ
เอาพิธีกรมาครับ
แมนถ้าอยู่นี่จากเสียงรถมันดังโพด เอา
สติว่านะผมไม่ได้เบ้าไม้โดดแล้วนะครับ
ว่าไหน ว่าเป็นอย่างเขาก็ตามภาษาเขานี่แหละตลกกันได้พี่น้องแต่งยิงกับแต่งได้ได้นี่แต่งยิงกับแบบที่หนึ่งหมดได้นี่
เฮ็ดได้เบิร์ดครับคนขับรถก็เป็นได้ครับ
โอเคลองดู
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมีนักแฟนเพลงนำกันเบิร์ดสุภูสุคนครับเมื่อนี้ลูกหลานเอาวัดเสียงอีสานนะครับเนาะ
เอออีสานนั่นแหละเอาบ้านเก่านั่นแหละ
เมื่อนี้ลูกหลานที่มาเสียงอีสานได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงเมื่อนี้ถือว่าเป็นภาคบันเทิงมาเสพมางานให้กับพ่อแม่พี่น้องในค่ำคืนนี้ครับเมื่อนี้ก็ถือว่าบุญหลายสายยาวมาหอดจอดถึงอีพ่ออีแม่ให้มาสมกับความคิดหอดคิดถึงจังไดก็อยุ่นำกันสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ดีดีมันมี เดบอตอนนั้นนะบอกขอล้ำเหลืองตัวก่อนเดบอเดือบอก
เขาล้ำเรื่องเราครับตะกี้ว่า
ขอฟังแน่มองนี่
นั่นนะครับมันจำได้บ่เนอกบัดนี้
แน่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 แต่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 แน่แน่ตึ๊ดเอา
พี่น้องเอ้ยตกมาปี 2005 ภาษาไทยมาใจต่างเพลงฝรั่งดังเพียงปังขึ้นแค้นเสาผู้ฟังเอ้ยพากันหัวเบาเย่ยทำเนียมเก่าแต่ข้าวหลังพากันสั่งมุ่นมั่งไปหลงสิ้นแต่ของนอกเพลงสตริงสตอกบอกว่าม่วนทันสมัยฟังหมอลำมันอยากอายมาต่างหลายบัตรไล่โกเห็นของโตเป็นของอิ่มไปหลงสิ้นแต่ของใหม่เบิดแต่บุญตายายไล่อีสานตั้งแต่เข้าสิเหลือไหวแน่บ่นอพี่น้องเอ้ย
ได้ยินข่าวว่าบอกพี่เรื่องพิธีกรก็ได้ล่ำก็ได้เป็นบ่
แม่ครับ
นี่มันนี่พี่น้องมาครบรถแท้ นำเสนอล่ำจักหน่อยๆสั้นๆนั่นเนี่ย
ลำบ่ครับ ลองลำเพลินดังแน่น แน่นแค้นจลออยู่ข้างใน อยู่ไสนออำคา ย่างเลาหาจนแจ้ง แกงเครื่องใจหยังลาคาหยังน้องบ่บอกพี่ นี่กะหนีอยู่หน้าฮ้าน นี่กะหนีอยู่หน้าฮ้าน สิคืนบ้าน ผู้บ่มีโอ้ยแฟนอาย เฮ็ดจังใดนอคนไข้ โอ้ย โอ้ย ละนา
สุดยอด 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 พูดหน่อยๆ หนึ่งเด แต่ว่าเอาพลังเสียงมาใส่ บ่ได้ใหญ่คือจังเสียง แต่ว่าพูดหน่อย แต่ว่าเสียงแบบออกมาแบบแน่นหนามากนะครับ เดี๋ยวส่งเพิ่น ส่งต่อเพิ่นจะไปขอนแก่นเดี๋ยวมื้ออื่นงานอยู่ไสก่อน
ครับ
เพิ่นจะไปไสก่อน
ไอ้อมตะบ่ครับ
อมตะนคร วงใหญ่ไหมพรุ่งนี้ เพื่อเป็นเวทีไหน
วงใหญ่
วงใหญ่ใช่ไหม บ่ได้ไปนำ เพราะว่าติดธุระด่วน
ครับ
ก็เดี๋ยวฝากพี่น้องแสงทองฟินแลนด์เฮา มื้ออื่นมาพบพ้อกับพิธีกรใหม่เฮาจะเป็นแบบใด จากอันเคยอยู่ลำเรื่องต่อก่อน มาอยู่ลำซิ่งต่อเรื่องต่อราว จะเป็นแบบใดพี่น้องฝากติดตามนะ มื้ออื่นเป็นวันแรก เป็นเวทีแรกที่จะมาเทสกับทดลองว่าจะเป็นแบบใดเนาะ ว่าเพิ่นสิอยู่ได้บ่ อันเฮานี่ก็อยากได้อยู่ดอก ว่าเพิ่นบอกเป็นแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิอยู่นำเฮาบ่ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมกับ เอิ้นมาไหนก่อน
คำฮอตครับ
คำฮอตเนาะ
ครับ
20 ปีจริงเหรอ
20 ครับ
ถ้วนเลยเหรอ
ถ้วนครับ แต่ว่าฮอตบ่เคยบอกอายุไผเลยดิ
อันนี้คลิปแรกบอก
แม่นครับ
ก็ซื้อเด้อ เธอเฒ่าอีหลี บ่แม่น ท่านมาเธอซ้ำสัน ประมาณซ้ำสันแหม อายุ 20 หนึ่งมันบอก
ตีตัวว่าอันซ้ำมันบอสน่ะ เพิ่นว่าเพิ่น 30 พุ้นน่ะ
บอก
เพิ่นว่าผมน่ะ บอกผมอยู่วงโดนนะ ผมว่า
ไม่ นางอยู่อีสานหลายปี
อย่ามาหัว
อยู่ตั้งแต่อัน บ่แม่นอันบ้านโป่งพุ่นติ
อาจารย์บุญลงปะ พร้อมๆ กันปะช่วงนั้น
อันอาจารย์เริ่มก่อนครับบุญลงเริ่มก่อนครับ
ครับ
อันเป็นตัวแม่เปิดทางก่อน
ตัวลูกนำมา
ตัวลูกนำมา
เอาพี่น้องฝากฝังนำบ้านหลังเก่าจากเสียงอีสานสู่แสงทองฟินแลนด์ จะเป็นแบบไหนรอติดตาม บอกก็ได้ ลำก็ได้ ขับรถก็ได้ติ
ขับรถก็ได้
จะได้ตัวอย่างเนาะ ล่างเสือล่างบ้องได้อยู่บ่
เฮ็ดให้กินกับแซ่บ
เล่นตลกก็ได้เด้พี่น้องนะ ใช่เบิ่งตลกแล้วนั่งก็เล่น เล่น เล่น เล่นคืออยู่ตัวละ นี่ว่าแต่เอาที่สันง่ายเล่นตลกได้ ผู้ใดเช่นว่า อันนี้ล่ะนะ ผู้หนึงนี่ล่ะ เพื่อนโอ้ย คำฮอตตื่นขึ้นมาเห็นละ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า เดินทางปลอดภัย แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่อมตะนครกับแสงทองฟินแลนด์ เต็มรูปแบบเต็มโชว์ ตลาดยังวะ ตลาดยังนี่แหละ
นินจาไหม
ไม่ใช่ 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 มันมีอีกชื่อหนึ่งอยู่ นั่นแหละ อมตะนคร เดี๋ยวรอติดตามเพจแม่แพรวแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้ครับผมที่ชลบุรีจ้า